เจ้จ่า Recommend กินตามดวงสัปดาห์นี้นะคะ ราศีไหนควรกินไม่ควรกินเมนูอะไร ไปดูกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ราศีเมษนะคะ เจ๊จ๋าแนะนำให้เพิ่มพลังงาน ปรับธาตุในชีวิตให้มีความกระปรี้กระเปร่านะคะ เพิ่มธาตุไฟ เพิ่มอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกด้วยวิธีการต้มปิ้งย่างเตาไฟหม้อร้อนกระทะร้อน โดยเฉพาะพิเศษเจ๊จ๋า recommend สเต็กค่ะนะคะ เพื่อเป็นการเสริมให้มีกำลังมี energy และเสริมดวงในการทำงานของช่วงสัปดาห์นี้ให้มีพละกำลังแก้ปัญหาและผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในที่สุด สัปดาห์แห่งความเฮงความรวยโชคช่วยบุญหล่นทับวาสนาบารมี ก็มาถึงเราชาวราศีพฤษภได้ในวันนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นช่วงของคนมันจะเฮงฉุดยังไงก็ไม่อยู่ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าจะเสริมดวงให้มันดีมากขึ้นได้ยังไงก็คือให้รับประทานอาหารประเภทเครื่องดื่มประเภทที่เป็นดอก อย่างที่เคยแนะนำไปก็คือ เช่น แกงส้มดอกแคผัดดอกกระหล่ำหรือดอกกระหล่ำนึ่งกินกับน้ำพริก แล้วก็เครื่องดื่มอย่างเช่น แนะนำเลยค่ะเจ๊จ๋าแนะนำดอกเก๊กฮวย recommend ให้ดื่มแบบร้อน เป็นเคล็ดเสริมดวงให้เพิ่มธาตุไฟให้มีความโชติช่วงชัชวาลในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เจ๊จ๋าขอแนะนำให้หลีกเลี่ยง พวกเครื่องดองของเมาอาหารหมักดองต่างๆนะคะ เพราะอาทิตย์นี้นะคะ สัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียศูนย์เขาเรียกอะไรมีเกณฑ์ที่จะบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บ มีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์ เสียสุขภาพไม่ว่าจะจิตหรือกายนะคะ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงอาหาร เช่น พวกเครื่องดอง ผลไม้ผักดอง แม้กระทั่งไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มนะคะ หรือผักกาดดองอย่างเงี้ยไชโป๊ดองเงี้ยของพวกนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ขอสั่งห้ามในอาทิตย์นี้เครื่องดองของเมา เครื่องดื่มมึนเมาจะทำให้คุณเสียทรัพย์และเสียสุขภาพแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เจ๊จ๋าขอแนะนำในเรื่องของการกินการอยู่ให้ถูกต้องในสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาหรืองานใหญ่ที่จะต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นจึงต้องการเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีด้วยการที่เลือกรับประทานอาหารที่ละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ บริโภคอาหารที่เป็นมังสวิรัติเมนูที่ทำจากผักผลไม้ต่างๆจะดีที่สุดนะคะ และหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปรุงอาหารโดยการฆ่าสัตว์ทั้งเป็นจะทำให้ขวางความรุ่งเรืองของคุณในเรื่องของอาชีพการงานของคุณค่ะ ราศีสิงห์นะคะ สัปดาห์นี้เจ๊จ๋าละเห็นใจเห็นใจค่ะ เป็นช่วงของความทุกข์ถนัดอยู่ในภวังค์ของความเครียด ความคิดไม่ตก มีความกังวล มีความทุกข์ในเรื่องการงานการเงินอยู่ แนะนำเมนูที่เป็นอโรมาที่กำลังนิยมในช่วงนี้คือดูแลทั้งสุขภาพกายและใจไปด้วย ก็คือกระชาย ขิง ตะไคร้ ข่าเครื่องเทศต่างๆของไทยเรานี่แหละค่ะที่เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อปรับธาตุเสริมดวงและก็ดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจและสภาพกายเราให้มีระบบการขับถ่ายการระบบย่อยอาหารที่สมดุลนะคะนอกจากกินทำเป็นน้ำเพื่อดื่มก็ได้นะคะหรือเป็นอโรมากินทาดมได้หมดนะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยจากพวกเขาเหล่านี้นะคะอ้อเมนูแนะนำเลยดีกว่า ถ้าจากกระชายก็ง่ายๆค่ะน้ำยาขนมจีนเนี่ยค่ะใส่แน่นอนผัดชานะคะก็ใส่กระชายรวมมาถึงขิงเบสิกสมชื่อผัดขิงผัดขิงใส่ไก่หรือจะเป็นมังสวิรัติก็คือใส่เห็ดหูหนูใส่เห็ดหอมใส่เต้าหู้ไปนะคะรับรองค่ะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพและดีต่อดวงของคุณด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับสาวราศีกันหรือสาวกชาวกันทั้งหลายทั้งปวงนะคะเป็นสัปดาห์ที่มีการเตือนให้ระมัดระวังในการสร้างสมดุลในการรับประทานอาหารทานอาหารแต่พอดี แบ่งในสัดส่วนของการรับประทานอาหารให้ไม่มากไม่น้อยเกินไปรวมไปถึงการรับประทานอาหารตามมื้อให้ถูกเวลาเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง แนะนำนะคะเป็นเคล็ดนะคะเพื่อเป็นการสร้างสมดุลและเสริมดวงก็คืออย่างเช่นงาขาวงาดำ นะคะรับประทานอาหารง่ายๆค่ะโรยข้าวชงใส่เครื่องดื่มตอนเช้าๆนะคะหรือพริกไทยขาวพริกไทยดำก็โรยอาหารนะคะเป็นเคล็ดอันนี้เป็นเคล็ดเสริมดวงในเรื่องของความสมดุลความถูกต้องจะช่วยเสริมในเรื่องของการติดต่อความเมตตาการทำงานอะไรก็ตามจะผ่านพ้นไปได้ด้วยง่ายค่ะ สัปดาห์นี้นะคะชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะลุ้นเกี่ยวกับความสำเร็จ ลุ้นในเรื่องของความ ปรารถนาความตั้งอกตั้งใจในการไม่ว่าจะทำงานหรือว่าจะลุ้นโชคลุ้นลาภในอาทิตย์นี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเสริมดวงหรือปรับธาตุหรือดูแลในลักษณะของสุขภาพร่างกายของคุณในการกินแล้วก็แนะนำนะคะเจ๊จ๋าขอ recommend เลยค่ะว่าให้เลือกรับประทานอาหารที่เป็นเมนูปรุงจากผักที่เป็นยอดเป็นต้น และปรุงด้วยความใช้น้ำปรุงด้วยใช้อย่างเช่นต้มจืด แกงจืดผักซุปผักโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำผัก ปั่นนะคะเพื่อสุขภาพของคุณได้ทั้งสุขภาพด้วยและเสริมดวงด้วยนะคะในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้รับรองว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้รับความสุขความสำเร็จในสิ่งที่หวังและรวมไปถึงสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะแม้มีความน่าหมั่นไส้อิจฉามารสีกับราศีพิจิกอีกเช่นเคยนะคะคนดวงราศีเนี่ยมันเป็นคนดวงเฮงอาทิตย์ที่จะถึงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์หรือแม้กระทั่ง จะได้รับโชคทรัพย์สินหลั่งไหลเข้ามานะคะช่วงประมาณสิ้นเดือนอย่างนี้แล้วด้วย มีแนวโน้มในเรื่องของหลายอย่างทั้งเรื่องงานและก็เรื่องลาภลอยเพราะฉะนั้นเรามาว่ากันด้วยเมนูที่เสริมในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกกันเลยดีกว่าค่ะเมนูที่เป็นการเสริมของพวกเธอพวกเขาเหล่านี้ก็คือเมนูที่ปรุงจากเมนูสัตว์ปีกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ห่านเจ๊จ่า recommend ค่ะเมนูง่ายๆเลยค่ะไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ หามาทานซะอาทิตย์นี้รับรองมีโอกาสเงินไหลมาแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการทำงานของชาวราศีธนูนะคะเพื่อจะเสริมสร้าง energy พลังงานในเรื่องของดวงในเรื่องของการงานและในเรื่องของสุขภาพคือเสริมพลังงานในร่างกายแล้วขอแนะนำนะคะให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกด้วยตนเองเช่น ปิ้งย่างต้มชาบูสุกี้บาร์บีคิวเนี่ยทำเองเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆร้อนๆเพราะต้องการพลังงานจากธาตุไฟเพื่อเสริมความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในเรื่องของดวงและยังต้องการเมนูนี้เพื่อเสริมในเรื่องของพลังงานจากโปรตีนให้ร่างกายมี energy ในการทำงานและรับรองว่าอาทิตย์นี้งานของคุณจะไปได้โลดไปได้สวยแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะชาวราศีมังกรนะคะต้องการพลังงานที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์คนไหนก็ตามนะคะชาวราศีมังกรที่กำลังรอคำตอบที่จะจบงานสำเร็จโปรเจกต์หรือรองานใหม่เจ๊จ๋าแนะนำนะคะให้รับประทานอาหารมังสวิรัติเมนูจำพวกผักต่างๆพืชต่างๆผลไม้ต่างๆรวมไปถึงไข่โดยเฉพาะเมนูไข่เพื่อเสริมในเรื่องของโปรตีนให้กับชาวราศีมังกรได้แล้วอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่คุณจะได้รับคำตอบและความสำเร็จจากที่ตั้งใจค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีกุมเนี่ยเขากำลังต้องการกำลังในเรื่องของดวงในเรื่องของจิตใจและร่างกายอยู่เจ๊จ๋าแนะนำให้เพิ่มพลังงานในเรื่องของร่างกายด้วยการรับประทานอาหารที่มีความสมดุลในเรื่องอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ผักต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่ปรุงจากผักหลายๆชนิดหลากชนิดเช่นแกงส้มผักรวม ซุปผัก ต้มจืดผักหลายชนิดนะคะแล้วก็สุกี้ได้อ่ะเมนูนี้เลยดีกว่าเจ๊จ๋า recommend นะคะ แกงเลียงนะคะมีผักหลายชนิดมีทั้งผักที่เป็นผลและเป็นยอดและเป็นลำต้นและเป็นใบโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการความก้าวหน้าต้องการเสริมดวงในเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของเคล็ดนะคะก็คือต้องการให้คุณมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามนั่นเองก็นี่แหละค่ะเมนูนี้เหมาะมากค่ะ ไม่เคยให้สบายใจเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะคะสัปดาห์นี้ชาวราศีมีนนะคะมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ ซะเป็นส่วนมากและเสียเยอะด้วย ก็อย่างเช่นการเสียทรัพย์จากการสั่งอาหาร F อาหารออเดอร์อาหาร แอปต่างๆเข้าทั้งวันกดอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงขอแนะนำให้สำรวมจิต รวบรวมสติก่อนที่จะกดสั่งเมนูอาหาร หรือออเดอร์แม้กระทั่งวัตถุดิบในการปรุงอาหารจากแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะว่ามีแนวโน้มจะเสียทรัพย์อาจจะเป็นของที่ได้มาไม่มีคุณภาพ หรืออาหารที่ปรุงเสร็จสำเร็จแล้วส่งมาอาจจะหกเสียหายไม่ได้รับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังดวงแย่ในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับการกินและอาหารมากๆเลย แนวโน้มที่จะให้แก้ไขก็คือ เจ๊จ๋าแนะนำว่าให้รวบรวมสติตั้งสติตั้งจิตตั้งใจให้ดี อย่าไปสั่งอาหารโมโมซัวๆเรื่อยไป เอาเป็นว่าอยากกินอะไรทำอะไรทำแต่พองามทำแต่เวลานั้น เอาแค่พออิ่มค่ะ ถึงจะผ่านอาทิตย์นี้ไปได้อย่างผาสุกค่ะ เจ๊จ๋า Recommend